รักก้อนแคบเนาะชิวนึกการทำไมเนาะเวลาทั้งใบไม่มีแรงน้มถ่วงชั่วขนาดนั้นไม่มีอะไรที่ต้องห่วงเธอทำให้ทุกทุกอย่างไม่เคลื่อนไหวฉันต้องยกหมอนเธอยังไม่มีเงินใครดูแค่เสียงนาทีแต่เป็นเวลาที่เนานๆเดียวได้ only one แค่เธอเท่านั้นที่ต้องการเธอเปลี่ยนทุกทฤษฎีให้เปลี่ยนไปตลอด แตงพ่อท ah ี่จะหยุดเวลาหมดแหวงจนเดินสะดุดเมื่อตอนที่หยุดแล้วหันมาไม่ว่าเป็นใครก็หันตาจะทำให้โลกทั้งใบหันช้าลงทุกอย่างดูเหมือนจะสดใสว่าตอนที่เธอทำหน้างงช่วบอกหน่อยทำไมเธอถึงดูดีเท่านี้ว่าชีวอนท give you what you ั e มี ไม่รู้ไม่อยาจะไปไหนเลยเธออาจไม่รู้เธออาจไม่รู้ว่า,คา do, ใครก็ชอบเธอ All you got to do you got to do แค่มองว่าชอบเธอก็ใจมันชอบเลยเดือดเปลี่ยวไปมันสายลมแล้วเธอจะรู้ตัวมันไหร่ของใจจะหลายคนเหมืนนอนโลกทั้งใบไม่มีแรงโน้มถมช่วยกันหนักมันไม่มี ได้เป็นลาที่นานๆเได้โอลิวลงแคเธอเท่านั้นที่ต้องการส้ปลี่ยนอเษีีให้เปลี่ยนไปตลอดกาลที่หยุดเวลาได้สายตาเธอที่หยุดเวลาได้หยุดเวลาได้สายตาัี่ช่วงเวลาแต่พาของเธอนกว่าเธอทำให้ฉันมันอยู่ในฝันจนแทบจะลืมเวลาตื่นอยากจะลองหลับตาแต่เธอไดนมองกลับมามันคลับคลายคลับคลาและเจอก็เดิลับลาไม่ได้ยิ้คำพูดเลยกับคำทำตัวให้ฉันเป็นได้แค่คนที่เธอไม่เคยจะจำ มันเวทมนต์นมีสักพายดับแมจิกย่าเล่นคนไม่เก่งย่่สิบเธอยู่ที่ไหนและเล็กนี่แอบมิม่รู้จะนีทุณกระับถ้าตื่นขึ้นมาในพรุ่งนี้ทั้งโลกนันมีแค่สองราเหมืนที่ในฝันเอาไว้เธอคงไม่เข้าใจมันอาจจะมีสักวันไม่ว่าจะนานเท่าไรเดาเลาทั้งใบไม่มีแรโน้มถล่ชั่วขนาดนันไม่มีอะไรที่ต้อห่วงเธอทำให้ทุกอย่างไม่เคลื่อนไหวฉนต้องยมองีอยงไม่มีเงืนไขเ่ ได้เป็นเวลาที่นานๆเดียวได้อลิวอันแค่เธอเท่านั้นที่ต้องการเธอเปยนทุกทฤษฎีให้ลี